สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาติดตามผลครั้งที่2นะครับกับลูกค้า รายใหม่ที่เข้ามาใช้สูตร 14 7 3 5 แล้วก็บริหารจัดการนะครับ การแก้ไขการขาดธาตุนะครับในส่วนของปาล์มอายุประมาณ 7-8 ปีนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นทลายจะออกมาเต็มคอนะครับทลายใหม่เนี่ยที่มีความสมบูรณ์ก็เป็นเพราะเราบริหารจัดการธาตุที่เหมาะสม นะครับส่วนทลายที่ดกนะครับต้องยกความดีให้กับเจ้าของแปลงเดิมนะครับท่านใส่ปุ๋ยมาโดยตลอดแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะใส่น้อยหน่อย พอมาอยู่มาทำความเข้าใจก็เลยปรับเพิ่มนะครับทำให้คุณภาพเนี่ยดีขึ้นนะครับไอ้ส่วนตาดอกที่ออกมาเยอะๆเนี่ยก็คือคุณภาพปุ๋ยที่เพียงพอสำหรับ2 ปีที่ผ่านมาโดยประมาณนะครับก็จะเป็นหลักการคร่าวๆ สิ่งที่เราเห็นนะครับรอบก่อนนี่เราใส่ 14 7 3 5 นะครับ การพัฒนาทลายคอนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ลูกค้าบอกว่าเมื่อก่อนคอเล็กนะครับช่วยแก้ไขปัญหาให้หน่อยนะครับผมก็ใส่ 14 7 3 5 ไป 2 กิโลแล้วก็โบรอนไป 200 กรัมนะครับแผนต่อไปก็คือที่คุยกันไว้คือแมกนีเซียมนะครับ1กิโลกรัมแล้วก็โดโลไมต์เนี่ยสำหรับปีนี้ให้ได้สัก 3 กิโลกรัมนะครับเพื่อจะหาป้องกันทางพับในช่วงของหน้าแล้งที่จะถึง แปลงนี้ก็มีอาการทางพับเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มากนะครับ ก็เลยเข้ามา เดี๋ยวมาเติมในส่วนของแคลเซียมกันนะครับ จะเห็นว่าทางใบเนี่ยกลางแล้วก็โค้งติดดินเลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือทลายที่ดกและก็ใหญ่นะครับ ก็ดันทลายดันใบออกมาเนี่ยกลางจนปลกพื้นแบบนี้ ถ้าใครจำภาพได้นะครับ เมื่อก่อนจะคอตีบๆคอเหลืองค่อนข้างเยอะ ก็ โอเคนะครับ ถือว่า ประทับใจนะครับ ประทับใจ ขอบคุณมากๆครับ